เอาละฮะครับสวัสดีท่านผู้ชมพี่น้องครับทุกท่านนะครับอยู่ผม เจ ยู เอ Jack ที วี นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม ดับเบิลยู เอ อาร์ Robot เป็น part ที่สามนะครับ ก็ผมมาสุ่มเล่นๆเปิดคลิปมาก็สุ่มเลย ก็ดวงก็เป็นเงี้ยทุกครั้ง เราจะไปซื้อปืนกันนะครับ ซึ่งมันจะเป็นปืนนี่ อันนี้เลยปืนนี้เลย ซึ่งจะทำให้ตัวนั้นโหดมาก โหดมากๆเลยนะ นี่ครับปืนนี้ แต่ผมจะซื้อสิครับรอทำอะไรอยู่ครับ ซื้อไปแล้ว ก็มาอัพกล่องอัพเกรดสักหน่อย อัพกล่องมาดิ รอแป๊บรอแป๊บ สาม เอ๊ะ ยี่สิบ สามเอ๊ะ สี่ ยี่ห้าอย่าพึ่งเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่หมดอะไร เอ ยู หมด โอเคไป ไปนึงนะ ผมดูที่กล่องรถดิมีใครอ่านบ้าง เพื่อนเพื่อน ไอ้นี่มันใครวะ อืม ทำไงดี ไม่เข้าก็ออกสิครับ ไปเล่นกับคนอื่นดีกว่าไป ไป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  เล่นเล่นเล่น เราบอกนั่นด่านเดิมอะ โอเคด่านนี้ วิ่งเพลินหน่อย <sighs> สโอเน็ตผ่านไปแล้วถือว่าดีไหมดีครับ ดี ได้ผ่อนคลายสักที หลังจากที่นี่มานานปวดหัวตัวร้อนไม่ใช่ ตอนนี้ผมก็ป่วยอยู่นะครับเริ่มดีแล้วดีขึ้นแล้วกินยาไป ไปมือโอเค มามามา ยกเขายกเขาเฮ้ย อืมโอเคเสียงดังไปหน่อยนึง ศูนย์ ไปโล จะยิงปืนนี้โชว์นะครับสวัสดีเพื่อนใครก็มา เพื่อความโหดจริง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  อ้าว ไอ้นี่นะครับไอ้ตัวนี้ ก็ตัวนี้โอ้โหมาเป็นอย่างนี้ ผมว่าผมไม่จัดการตัวสองตัวนี้เนี่ย นี่นี่ เฮ้ยนี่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  นี่ มาดิพี่ไม่เคยกลัวนี่ อืมอืมขอได้เลยนี่อุ้ยอุ้ยลุมนี่ว่ะ โอ้ยชอบไม่ชอบเลยการลุมเนี่ย ตายพี่พี่พี่ว่า ผมว่าพี่ตายแน่เลย อุ้ยผมว่าตายแน่เลยทำเลย มันลุมอะมาตัวนี้กำลังจะมานะครับตัวนี้ ลุมเราก็ตายดิครับ มีตัวหนึ่งกำลังจะมายึดตรงกลางซึ่งเป็นเสาของเรา ที่เราปล้นมาได้นั่น โดนไปแล้ว เราจะไป เพื่อศักดิ์ศรีของเราเราจะไม่ยอมให้มันนะครับ ไอตัวนั้นมัน ไอตัวนี้ผมจำได้มันกวนตีนผมไว้ ก็จัดสิครับเราทำบ้าอะไรอยู่ นี่นี่ ยิง ยิงสิครับนี่ นี่ นี่ตายไปแล้ว แล้วก็ไอ้พวกนู้นตรงตรงนู้นนะ อ่าคนตีนเลยครับ อยากตายใช่ไหมพี่ พี่โอ้โห พี่สอนนี้แล้วผมพี่ชีพเลย ดูมันมากัน เป็นฝูงเลย เย้ย มันมาเป็นฝูงเลย โอ้โหแล้วผมจะ จะไปชนะได้ไงเนี่ย สังเกตดูนะครับตรงโน้นมันมากันสามตัวแล้วผมตัวเดียว โดนลุมชนะไหม แพ้สิครับ ยิงเลยครับ ยิงเลย ไม่ต้องรอให้ใครบอก นี่ ตายแล้วโอ้ตัวนี้ ให้มันยึดของเราไปก่อนเพราะเรานำมันมาแล้ว นี่ นี่มันไม่รู้ว่าผมยิงมันอยู่ นี่โง่เองโง่เองพี่ พี่โง่เอง ตายไปเลยเลยตัวนี้ โอ้โหมาสามตัว ยึดตรงกลางเอ้ยผมว่า เอ้ยเพื่อนเรามาแล้วตรงนี้ ตรงกลางนี่แหละคือปัญหาใหญ่ โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห ผมว่าผมไม่รอดแน่เลย นี่ตัวนี้มาแจ่มแมวตึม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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยขอตาย รอรอเพื่อน ผมขอตัดตอนนี้ไปนะครับมันยาว แล้วแล้วเราก็ได้พ่ายแพ้ไป ทำไมนะ ไม่ ช่างแม่งมาเล่นอีกรอบหนึ่ง คราวนี้ผมจะโจโชว์จะโจจะโชว์เทพให้ดูเลย เออผมเนี่ยมันเซียนเทพอยู่แล้วโหคุยไป แต่เป็นคุยเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู ผมนี่ ระดับเซียน เซียน เก่งเนี่ยมาเลยไม่คุยกลัวอยู่โอ้โหด่านนี้ ของชอบของชอบ ผมชอบมากเลยด่านเนี้ย ผมก็จะเอาตัวอ่อนมาก่อนเลย แป๊บนะ โอเคมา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 แต่แต่ นี่นี่ และนี่คือการยิงขู่เอ้ยมาเลย มาได้ยิงล่วงเอาดิ <laughs> ไหนใครแจ๋ว มาเลยครับพี่โอ้โหมันมาตรงนี้กันสามสี่คน สี่ตัวสี่เออ เราจะไม่เป็นพันธมิตรต่อเราต่อใครนะครับส่วนมัน เราจะเป็นศัตรู สู้ตับ เฮ้ยเราต้องไปตรงนู้น ไอ้ตัวนั้นมันมาหลอยเราแล้วไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวเราเดี่ยงนะครับเดี่ยง ต้องใช้คำว่าเดี่ยง ก่อนที่เราจะฆ่าใครเราต้องดูก่อนว่า ศัตรูเราน่ะเป็นหุ่นยนต์ประเภทไหน ถ้าเป็นหุ่นยนต์สองหัวเราหนี เฮ้ยตัวนี้รับมือไหวรับมือไหว ยิงเนี่ยตายเลย นี้เพราะมันเป็นหุ่นยนต์ประเภทเดียวกับเรา แล้วก็ยิงมันสิครับ นี่มาเลยเลเซอร์เนี่ยเคยกลัวเหรอพี่ นี่ นี่ สามสอง หนึ่ง ศูนย์นี้ นี่ นี่ นี่นี่ตายไป อนาถเลยนะครับ เอ๊ะอะไรพี่เวฟ มาพี่วงพี่เวฟ ผมว่าไอคนนี้มันน่าสลอยไว้ สโลยสโลยสักหนึ่งตัวโอ้ยอุ้ยอุ้ยกลับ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 อือนึกว่าเป็นตัวอ่อน บักหากินหัว ตาย ตัวนี้มาเด้อ นึกว่าตัวนั้นจะอ่อนนะครับ ที่ที่ไหนได้เป็นตัวหนึ่งหัว นั่น มันมาโดแล้ว เอาคืนเอาคืน เราจะไม่ยอมเป็นสองรองใครนะครับ เพื่อนมายึดอันนั้นปุ๊บมายึดอันนี้ปุ๊บอืมเราชนะถือไม่ใช่ ยังไม่ชนะนะครับ โอ้ยเพื่อนเรายิงกระหน่ำซัมเมอร์เซลเลยนะครับ โอเคเพื่อนเรายึดละ งั้นเพื่อนเราก็น่าจะไปยึดงั้นเราไปบุก โหมาสี่ห้า เย็ดเดม แพ้แน่นอน เฮ้ยใครมายงเอาเพื่อน เพื่อนมายิงทำไม นี่มาเลยครับพี่ มาผมก็สู้นะพี่ ยิงเลยเพื่อนผมอะไม่เคยกลัว ไม่เคยห้ามอะยิงไปเถอะเออไม่ใช่ผมอืม นะพี่นะพี่นะนะพี่ ต่อไป โอ้โหตรงนู้นอะเป็นฝูงผมว่า เราไปช่วยเพื่อนก่อนเพื่อนเราไปรวมกลุ่มกันแล้วไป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  ด่วนด่วนด่วน ตอนนี้เรากำลังไปรวมกลุ่มกับเพื่อนเรา ไอตัวนี้เราไอตัวนี้เพื่อนเรานะครับกำลังไป ก็มีตัวนี้ที่อ่อนมากอ่อนมาก มีโล่ก็มีเหอะ นี่ตัวนี้อ่อนเขายิงไม่ตายสักหน่อยนี้ นี่เราเป็นซ่า ซ่า ซ่า นี่ ยิงนะครับไม่เคยกลัวครับตัวนี้ ยูเดบัต ชนะใสๆชนะใสๆเลย นี่ยิงอีกครั้งหนึ่งก็ยังดี ยิงไม่อยู่ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะยิงกระสุนให้หมดก่อนนะครับเพื่อเราจะได้รีโหลดใหม่ มีหก มีหกสิบ สองหนึ่ง ตอนนี้เรามาเจอเหยื่อหนึ่งรายแรก ที่เราต้องฆ่ามันนี่นี่ นี่ นี่ ตายไปดิ ใครมันมายิงเราวะ เพื่อนนี่ไม่ยอมเล่นดิ เสาไหนเรายนโดนยึดอีกเสานู้น โดนยึดกลับ นี่ตัวนี้ ค้างหวานสำหรับวันนี้โอ้โหมาตัวนี้ก็เสร็จผมนี่พี่ พี่มาตัวนี้โอ้โห ชนะอย่างง่ายดายเลยตัวนี้ชนะ โหสาชมอย่างโหดว่าชนะอย่างง่ายดาย โอเคเราก็ชนะแววเทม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  ชนะนี่งานงานงานดีเลยนะครับชนะนี่ เยี่ยมยอด เอิ่มชนะแล้วทำไงต่อก็ชนะนะครับลำดับที่เท่าไหร่ไม่ต้องพูดครับลำดับที่เท่าไหร่นะครับหนึ่งอยู่แล้วนี่ J C K D O D E D O นะครับอ่านว่าอะไรไม่รู้เขียนมั่วๆโอเค โจมตีเยอะสุดคือผมนะครับ ค่าหุ่นเยอะสุดก็ผม แต่แต่ยึดยึดเสาผมเนี่ยหนึ่ง ถ้าสองถ้าผมยึดเสาสองนะครับผมจะได้ เอ ยู เนี่ยสิบอืม ไปเลย มีอะไรไหมโอ้เย่เวลยี่สามแล้วตกลง จะไปอันนี้ อันนี้ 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 ขออันนี้ดีเถิดนะนะนะ รอ เน็ต อืม โอเคนะครับ ก็มาดูเราจะได้อะไร ทำ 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 <gasps> ได้อัน เออ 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 นั่นไงอันเดิม ฟัก ถ้าได้ปืนแดงนี่จะไม่ว่าเลยปืนเลเซอร์ เอ้ย ปืนไฟฟ้า เออ ภารกิจ ชนะการต่อสู้ไปครั้งรับที่ครับ สามสิบถือว่ายอดเยี่ยมกระเทียมดอง เอ๊ะ ยอดเยี่ยมกระเทียมดองเลยทีเดียวก็คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ กด ฝากกดติดตามหรือ subscribe กันด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์ถ้าชอบถ้าถ้าชอบทุยถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์หรือว่า กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆก็คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบายเจ้